ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับ แฟนช่อง ทีมงานมหาเฮง เจี๊ยบ 165 Channel ทักทาย FC หลังสลากกินแบ่งเพิ่นแตกออกไปเนาะพี่น้องเนาะ 863 ล่าง 21 นะคะ มาแล้ว ตามให้แล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ ได้มาแล้วพี่น้อง สำหรับตัววิ่งแม่นๆ แล้วก็จับคู่แม่นๆ โค้งสุดท้ายเหมือนกัน ของไผล่ะ เจี๊ยบ 165 นะ ตามแนวทางปู่ขุขันธ์พี่น้อง ปู่ขุขันธ์ รอบที่แล้ว นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่นะ มื้อนั้นนั่งอยู่เถียงนานะพี่น้องเนาะ นี่ เข้าเต็มๆ เลยนะ สำหรับปู่ขุขันธ์ นี่พี่น้อง เข้ายังละติ เข้าล่างเต็มๆ เลยนะ สำหรับ 21 ปู่ให้ล่าง 12 บน 100 เพิ่นนิมิต อันนี้เป็นโค้งสุดท้ายเด้อ FC รอติดตามนำกัน แต่ว่าคลิปนี้นะคะ มีแนวทางมาฝากเหมือนกันสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของปู่ขุขันธ์นะคะ ใครเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานนะคะ นี่พี่น้อง ก็เป็นแนวทางพี่น้อง ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้เด้อ วันนี้ก็สายๆ ของวันที่ 18 ธันวาคม 2567 เจี๊ยบ 165 ก็จะมีแนวทางลาวพัฒนามาฝากนะคะ ของปู่ขุขันธ์นะ คลิปนี้เป็นแนวทางของปู่ขุขันธ์ แล้วก็ท้ายคลิปเบิ่งให้จบพี่น้องนะคะ เพิ่นหลุดมาให้แล้วนะ ทีมงานขอมาให้แล้ว แต่ว่าตัววิ่งปู่แม่นมากนะคะ สำหรับชุดน้อยๆ แคนๆ แบบนี้หรือว่านิมิต ก็รอดูโค้งสุดท้ายนะ แต่ว่าคลิปนี้นี่หลุดมา <laughs> หลุดมาหนึ่งตัวนะ หลุดมาหนึ่งตัว บนล่างอย่างละตัวสำหรับตัววิ่งของปู่ขุขันธ์นะคะ ติดตามไปนำกันเรื่อยๆ พี่น้องนะ ติดตามไปด้วยกันเรื่อยๆ นะคะ ผู้ใดมีโชคมีหมานำปู่บ่สำหรับ 1221 1221 นะคะ ให้เพื่อมีโชคมีหมานำกันสำหรับแนวทางวันที่ 2 ที่จะถึงนี้ ก่อนจะไปดูแนวทางวันที่ 2 นะ กะปู่ฝากเข้ามาแล้วสำหรับคืนนี้นะ สำหรับคืนนี้เด้อพี่น้องเด้อ นะ แนวทางลาวพัฒนานะคะ แนวทางลาวพัฒนา ตัววิ่งแม่นๆ นะพี่น้องเนาะ ตัววิ่งแม่นๆ ผู้ใดบ่อยากพลาดให้ติดตามปู่ขุขันธ์เลยพี่น้อง หลายท่านหลายคนอาจจะคุ้นแล้ว เพราะว่าปู่แม่นเหลือเกินนะคะ บ่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยหรือว่าแนวทางต่างๆ ที่ทางทีมงานเอามาฝากนะ บนนะคะ นี่คือแนวทางลาวพัฒนานะ บนวิ่ง 2 กับ 6 เพิ่นแยกบนแยกล่างให้นะ แยกบนแยกล่างให้นะ จับคู่ก็จะมี 12 22 25 15 62 65 พี่น้องนะ ล่างวิ่ง 7 กับ 9 นะ วิ่ง 7 กับ 9 เพิ่นจะปล่อยมาสองตัวสำหรับตัววิ่ง เอฟซีมี เอ๊ะ ตรงกันกับตัวใดตัวหนึ่งก็พิจารณาเบิ่งพี่น้องนะ ใส่วิจารณญาณในการรับชม บนวิ่ง 2 กับ 6 ล่างวิ่ง 7 กับ 9 นะคะ จับคู่ 7 71 71 72 79 นะ 7 แต่ว่าที่สำคัญเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าบ่อยากจับกับปู่ก็จับให้แล้ว แล้วก็ถ้าใครงบน้อยปู่ก็วงมาให้บนสองคู่ ล่างสองคู่ด้วยนะ บนวงคู่ใดล่ะติ บนวง 25 นะ เจี๊ยบก็จะวง 25 แล้วก็ 62 ชุดล่าง 72 แล้วก็ 79 นะ 72 แล้วก็ 79 ปู่วงมาให้พี่น้อง นะ 71 72 79 นะ พี่น้อง นี่สำหรับแนวทางวันนี้ วันที่ 18 นี่แหละพี่น้องนะ 18 ธันวาคม 2567 ปู่ขุขันธ์นะคะ แคปภาพเลยนะคะ แคปภาพเลย เอฟซี นะ แคปภาพเลยชัดไหมนะ เผื่อมีโชคมีหมานำกัน เพิ่นว่า ถ้าผู้ใดงบน้อยก็เจี๊ยบ 165 ก็วง อันนี้ปู่วงเด้อพี่น้องเด้อนะ ปู่วงตามตัวมักของเพิ่น เอฟซี มักนอกวงกลมก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าแม่นๆ นะพี่น้อง กว่าจะได้มาแต่ละรอบพี่น้องนะ นะ แคปภาพเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม แชะไป <laughs> อ้าว มาดูต่อสำหรับนี่พี่น้องนะ สำหรับเต็มๆ นี่ นี่ 21 นี่นะ สำหรับ 1221 นี่นะ ทีมงานขอมาแล้ว ฝากมาแล้ว ผู้ใดมีโชคมีหมานนำปู่แน่บ่ สำหรับ 21 พี่น้องนะ นะ ติดต่อปู่ก็ได้พี่น้องนะ 7165 ลงเบอร์โทรปู่ให้แล้วนะ ผู้ใดที่อยากติดต่อกับปู่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อเช้านี้ปู่ก็ให้แนวทางมาแล้วก็ก่อนจะไป เพิ่นบอกว่าจะไปร่วมงานพิธีปริวาสกรรมเนาะ ทางช่องก็อนุโมทนาบุญนำปู่ไป 300 บาท เอฟซีเฮาก็อนุโมทนานำกันนะ เพื่อมีโชคมีหมานนะคะ ผู้ใดอยากติดต่อกับปู่ก็ 7165 ลงเบอร์โทรให้แล้วนะ หรือว่ายังไงก็ติดต่อทีมงานก็ได้นะคะ สำหรับแนวทางวันที่ ที่บ่อยากพลาดก็คือแนวทางวันที่ 2 มกรา ปู่ให้มาแล้ว กระซิบมาแล้ว ว่าซื่อๆ ซะ กระซิบมานะ กระซิบมาในคลิปนี้นะ โตเดียวแม่นๆ แคนๆ บนนะ ปู่วางไว้ที่ 5 ต้องรอฟังอีกครั้งหนึ่งว่าเพิ่นจะวางปักหลักหน่วยหรือปักหลักสิบ แต่ว่าให้มาตัวเดียว 5 นะคะ บน ล่าง 7 เด้อพี่น้องเด้อ ล่าง 7 บน 5 ก็รอดูว่าปู่จะปักหลักไหมนะคะ รอดูคลิปต่อไปสำหรับชุดจับคู่นะ อันนี้เป็นตัววิ่งนะ ปล่อยมาบนหนึ่งตัว ล่างหนึ่งตัว ให้รอติดตามไปนำกันเรื่อยๆ ว่าซั่นปู่ว่า ติดตามนำทีมงานมหาเฮง <laughs> เพื่อมีโชคมีหมานนำกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไปเลยพี่น้องนะ ใครเห็นแล้วก็อย่าลืมแคปภาพ แต่ว่าหลักนี่ต้องรอคลิปต่อไป เพิ่นจะปักหลักใด แต่ว่าเพิ่นก็มีมาให้บน 5 แล้วก็ 7 ล่างนะคะ เป็นแนวทางเด็ดๆ จากปู่ขุขันธ์นะ นี่พี่น้องแคปภาพเด้อ เดี๋ยวสิว่าบ่เห็น <laughs> นะคะ เพื่อมีโชคมีหมานนำกันเนาะค่ะเนาะ แบ่งปันพี่น้องนะ เป็นการแบ่งปัน ก็แล้วแต่เอฟซีจะมักบ่มัก ถืกใจเจ้าของบ่ แต่ว่าตัววิ่งของปู่นี่แม่นอีหลีพี่น้องนะ ตัววิ่งของปู่นี่แม่นจริงๆ นะ สำหรับปู่ขุขันธ์ บ่ว่าจะเป็นแนวทางที่ปู่ให้กับทีมงานเข้ามาก็ถือว่าแม่นอยู่พี่น้องนะ นะ อ้าว แคปภาพ หนึ่ง สอง สาม แชะนะ จอนี้ชัดไหม นะ นี่ก็เอามาฝากพี่น้องนะ พิจารณาเบิ่งเอา นี่ก็เพิ่งอาจจะต่องวดนะ หลายท่านหลายคนที่ติดตามอยู่ แต่ว่าโค้งสุดท้ายเมื่อกี้เพิ่นก็นิมิตแม่นอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าบนเป็นบนล่างเป็นล่างเลย เพิ่นฟัน 12 ล่างออก 21 นะ ก็ยังมีตัวที่มันเด็ดๆเลยพี่น้อง ถือว่าบ่หลายค่ะ รอติดตามไปนำกัน ถ้าผู้ใดบอกว่า เอ้ย โค้งสุดท้ายปู่จะตัดบ่เจี๊ยบ 165 อันนี้ก็ยังตอบไม่ได้ ก็รอติดตามไปเรื่อยๆ อันนี้มื้อนั้นก็ มื้อที่โทรไปก็เป็นโค้งสุดท้ายพอดีนะคะ เพิ่นว่าเพิ่นนิมิตพอดีมื้อคืนนะ ก็เลยได้มา 1221 เข้าเต็มๆเลยสำหรับล่างนะ ผู้ใดไปกลับนำก็จะมีโชคมีหมาน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ FC เฮาหลายๆ สำหรับการติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานนะ ไม่ว่าจะทางไลฟ์สดหรือว่าทางคลิปนะ หรือว่าซุ่มเงียบอยู่ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ มันๆ นะ ต้อนรับปีใหม่นะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ